สวัสดีค่ะ อิ่มตัวแตกกับอุ้มวันนี้พามาทานปิ้งย่างร้าน Tenjo Sushi and Yakiniku กันค่ะ วันนี้ไปสาขาสเปลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ บอกเลยร้านนี้เนื้อนุ่มทุกอย่างเลยนะคะ เมนูหลากหลาย ทั้งซูชิ ซาซิมิ ของทอด เครื่องเคียง ผักต่างๆนะคะ น้ำจิ้มก็มีหลากหลายค่ะ เน้นๆเลยนะ เนื้อนุ่มทุกอย่างเลยค่ะ เทมปุระนะคะก็ตัวกำลังดีกรอบมาก อ่าแซลมอนก็สดนะคะ อันนี้แปลกมากค่ะ ซูชิแซลมอนยูสุนะคะ ส่วนอันนี้ซูชิทูน่า yellowfin ค่ะ ซูชิท้องแซลมอน burn ไฟก็เลิศนะคะ ปิ้งปิ้งย่างย่างถ่านที่นี่ความร้อนกำลังดีเลยค่ะ ปิ้งได้ไม่ไหม้แล้วก็ไม่สุกช้าเกินไปนะคะ มาชิมปลาหมึกกันหน่อยงำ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 อืม สุดยอดค่ะ ร้านนี้มีชาไข่มุกด้วยนะคะ เช็คบิลแล้วเติมเต็มแก้วเอาออกมานอกร้านได้เลย